มีเท่านี้จ้ะ ถ้าเจ้าคิดมีเท่านี้เขาเจ้าคิดมีเท่านี้
โอละนอ
มีเท่านี้แล้วก็ตายอยู่เถียงหน้าเจ้าเห็นมันคักเพราะว่าสถานสถานที่มัน มันเขาจะถ่ายภาพเขาเขาเจ้า
แล้วองค์ตรงแก้มน้ององค์ตรง
เจ้าไปทาง แล้วว่า
องค์ตรงเอ้ยแก้มน้ององค์ตรงเจ้าอย่าองค์ไรเด้อ บ่แม่นลูกอำเภอบ่แม่นหลานกำนันราษฎรคือกันให้เจ้าเว้านำแน่เด้อนางเอ้ย โอ ละนอ นางเอ๋ย เอาบัดเนี่ยพี่น้อง เกี่ยวผู้สาวจักน้อยเอาคืนเลย
เอาละ
เอาละบัดเนี่ยเกี่ยวผู้สาวจักน้อย เอาไปไล่เดินเดินเลยแค่น จันจักหน่อย ขั้นหนึ่งให้เจ้าฟังเอาเด้อขั้นมือหนึ่งนั่นพี่ข้านิ่งนำน้องในห้องว่ามองอ่านเคิดหลายได้เคิดน้ำแม่ตาหวันสู่บ่ท่านใดเบาใจเอาอังกระสวงเมื่อหนึ่งนั่นเมื่อหนึ่งนั้นได้ยินนกเข้าห้องไปดูไงคอนพี่ก็มองมันขันว่าพระจันทร์ที่มาลองเมื่อที่สองตนพี่นอนในห้องตึกทองเอามือไกลเคิดหลายได้เคิดน้ำไทยหลาบลายมาย่ำใหญ่ยังเดินพี่เดินน้องพี่เด้อน้องพี่นอนไหลห้องเอินออกซื้อว่าคนสวยอยู่จังใดนอนจังใดบ่หำให้นำอายแนวบ่นอแนวไทยที่คือนายไม้ลายโอ้ยน้องเอ้ยคิดไปหลายแห่งหลายนอคิดหอดสู่ผู้บ่ทันใดเว้าแรงเศร้าจมบ่เศร้าว่าเด้อน้องว่าเด้อน้องว่าแม่เราคิงสวยสวยก็ง่ายสิมาไม่คิดน้ำอายบ่ละน้องน้ำตาข่อยแห่งน้องเมื่อที่สามได้ยินนกเอียงห้องจอยจีเลียนเสียงหวานว่าแม่บัวบานมาพูดภาษาคนบาคนบ่าเห็นตาห้อยบ่เห็นหนาเป็นเจเวจาว่าพอผ่านฝ่าลงแรงอันนี้เด้อนุ่งกระโปรงแดงแดงแปลงหนนวลตอกหน้าไปท่าแล้วเที่ยวใจพี่หมอลำนี่ผู้เบาขี่ไล่เป็นตานายลืมตนบ่กังวนนำคนตนได้หนอยู่ในห้องหนังมาลองสิเพลงนำลำใส่หนังมาลองสิเพลงนำลำใส่แม่ดอกลำใหญ่จะหอมหวนจวนชมพี่ละทมลืมฝันว่าพระจันทร์แสงนวลยามมืดคำคำจวนเลี่ยมาลีหวนให้กินยามเมื่อให้ให้ลิ้นไข่กับถิ่นลำดวนนวลเอ้ยหนาเทวดามองใส่นวลเอ้ยหนาเทวดามองใส่โทนอน้องดอกมะลิสดไทยยันมันเหยเหี่ยวแห้งยามแรงสีบ่บานแน่แม่หนูนี่เจ้าจะเฝ้ามันนำผู้อื่นคนไก่ลายแม่ คิดเด้อน้องคิดบังใช้นอนไหลแปดเดือนจนตาค้างคิดนำแต่บุญบ่ท่านได้สร้างบารมีลงห่วมจังว่าสาธุเด้อขอลมผู้จังหล่อนนอนข้างวางบักโอบคิดขึ้นมาจนพี่ได้หลงโยโวเวเซสลบจนได้ย่อมือนบไปเมียบกันขั้นหอก ท้องในเบาเราไก่ไปอินแทงท้องในเบาเราไก่ไปอินแทงโอ้ยนางเอ๋ยโอ้ยนางเอ๋ยฟังเดินน้องฟังเดินนางโอ้ยน้องเอ๋ยโอ้ยน้องเอ๋ยเอาละ เอาไปเลยแค้นจำไปเลยเด้อ ฟังเดินน้องไทยละแล่นแต่นแต่งมาพ่อแพงค่าล้านพ่อปานเจียวเอ้ยเนาะมาพ่อแก้วกลางแก้วเวทีมาพ่อแก้วกลางแก้วเวทีเห็นมานี่ลวงใส่จะไก่ก่อลองเกี่ยวพ่อเที่ยวทางพ่อเห็นกันคือว่าเด้อนางเอ๋ยวาสนาพี่นี่ก็เคยสั่งแต่หลังบางเมื่อครั้งเข้าก่อนเคยพบบางเหล่าเมื่อครั้งเข้าก่อนเคยพบเคยประสบมีนางวาสนาพี่เข้ากี่โตกมาในเข้านี่มาเห็นกันอีกเถื่อเด้อนางเอ๋ยเป็นพ่อบุญก็เกือบไปลำบายจังเห็น สวยเด่นละจริงนะแม่หน้านวลสวยเด่นละจริงนะแม่หน้านวลหอมหวนละยั่วยวนชวนมองหอมหวนละยั่วยวนชวนมองหอมจริงจริงน้องพ่อมองยิ่งชื่นใจ พบใหม่อะไรพี่ไม่เคยนวลเอ๋ยพี่ไม่เคยรักใคร ฝากรักมาฝากรักได้แม่แม่ผิวนวลมาไฟผู้ใช้ไหลใช้ไหล ใช้ไหลผู้ใช้ไหลใช้ไหลโอ้ไทยเฮานี่ไปงามมีหลายส่วนเด้อนางเอ๋ยขนวนนวลจังน้องหลักน้องเจียวเหนียวก่อนหรือครูสอนละมีอยู่เทียมกายหรือละครูสอนมีอยู่เทียมกายพี่ชายไม้มาเห็นละครูเธอมีแล้วโอ้แนวคนโกไผไผก็อยากแต่งเด้อนางเอ๋ยกันแพงแพงคาล้านในฝันเจียวเหนียวใส รักใครกับพี่ได้ไหมจ้ารักใครนี่กับพี่ได้ไหมจ้าขวัญตามีคู่หรือยัง หากว่ายังละพี่ขอจับจองขอเป็นแฟนน้องละประคองคู่ตายขอเอ่ยถามดูราคา <coughs> ขอเอ่ยถามดูราคาขายแม่จ้าไม่หงทองตัวนี้ช่วยบอกราคาพี่ทีพี่จะต่อแล้วดีไปขายเรือนขายนาราคาน้องราคาจากสั่งราคาน้องไปราคาจากสั่งงัวพี่ยังโยบ้านมัวพี่ยังโยบ้านที่ขายมวนไปนาง เป็นจังไดเนาะ